โอ้ยโอ้สวัสดีคุณผู้ชมกันทุกคนนะครับนะแล้วนี่ก็ผมหน่อยเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ อยู่ในซีรีส์ Recommend Stand กันอีกแล้วนะครับนะ ก็วันนี้ Stand ที่เราจะมารีวิวกันก็คือ มันไม่ใช่ Stand ดิแต่มันเป็น มือทั้ง7ตัว <laughs> ก็สำหรับ Stand ตัวนี้ก็มีชื่อว่า Gaster นั่นเองนะ stat ก็ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร <laughs> ก็ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะกด like subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะ แล้วก็คลิปนี้ขอสัก5ไลค์ นะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนั้นนะ ก็ ตัวนี้ขออธิบายก่อนว่ามันจะมีทั้งหมด7 skill เอ้ย มันจะเป็น7ประเภทเนี่ยก็ตามมือ ก็กด Q กับ E เพื่อเป็นการสับอย่างนี้ Q จะไปทางนี่จะไปทางซ้าย E จะไปทางขวาอย่างนี้ เรามาเริ่มที่ skill สีเขียวดีกว่า สีเขียวจะเป็นการ heal นะก็สีเขียวจะเป็นการ heal แบบนี้ สีเขียวแบบนี้เลย กดคลิกธรรมดาจะเป็นการ heal คนอื่นนะฮะแต่ถ้าสมมติกด R เนี่ยจะเป็นการ heal ตัวเอง อย่างนี้ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง Stand ตัวนี้จะมีแค่ skill 2 skill คือคลิกกับ R จะมีแค่นี้ นี่เป็นการ heal โอเค ต่อไปเรามาดูกันที่สีจะเป็นสีแดง สีแดงจะเป็นการ ปัดแล้วปล่อยขึ้นดาบไปจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นขึ้นอย่างนี้ ก็โดนทีละ200ก็ถือว่าแรงมาก ต่อไป skill R จะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็น skill เหมือนแบบ ปล่อยขึ้นดาบรัวๆอย่างนี้ แล้วก็โดนเหมือนจะโดนชิงด้วยมั้งครับ ต่อไปจะเป็น skill สีเหลือง สีเหลืองมันจะเป็นการยิงรัวๆนะ ปับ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  ส่วน skill R จะเป็นการยิงอย่างนี้ ปับปับปับนัดละ100กว่าๆก็ถือว่าตายเลยนะนี่ผมขอเปลี่ยนเป็น heal dummy ส่วนตัวเหมือนกัน อย่างนี้ เราไปดูกันที่สีต่อไปดีกว่าทุกคน สีต่อไปจะเป็นสี สีส้มตรงสีตรงกลางเลยมันจะเป็นการปล่อยระเบิด อย่างนี้ มันจะเป็นลูกระเบิดแล้วก็ตรงตุ้ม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 คนโดนก็ปลิว ส่วน skill R จะเป็นการระเบิดลูกใหญ่นะ นี่อย่างนี้ โอ้ถือว่าแรงใช้ได้ผมขอ heal dummy แป๊บหนึ่งโอเค ต่อไปจะเป็นสีน้ำเงินเหมือนจะเป็นสีน้ำเงินนะเออใช่สีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะเป็นมีแค่เหมือนจะเป็นแค่ skill R เดียว skill R จะเป็นการปล่อยดาวกระจายรัวๆอย่างนี้ ปับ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  แต่ว่าแรงไหมก็แรงจะได้นัดละ10แล้วก็ปล่อยไปหลายอันอยู่ ต่อไปจะเป็น skill สีฟ้า สีฟ้าจะเป็นการ teleport อย่างนี้ มันจะเป็นการแบบ ดึงเรากดที่ไหนมันก็จะ teleport ไปที่นั่นเลยเว้ยเห็นไหมแต่ skill R จะเป็นการดึง นี่ดึงคนอื่นมาอย่างนี้อันนี้เป็นตัว R นะคลิกซ้ายก็ดึงคนอื่นได้คลิกซ้ายก็ดึงคนอื่นได้ป่ะนึง เอา นี่คลิกซ้ายก็เป็นการดึงคนอื่นได้มันเป็นการ teleport ก็ต่อไปจะเป็นสีสุดท้ายแล้วจะเป็นสีม่วงนั่นนะสีม่วงนี่จะผมชอบมากเลยมันการยิงเลเซอร์อย่างนี้ มันเป็นการยิงเลเซอร์นี่ ป๊าบ แล้วส่วน skill ตัว R จะเป็นการยีดเลเซอร์แบบตูมตูมตูม <laughs> มันยิงเลเซอร์3ครั้งติดต่อกัน แล้วก็ยังมีอีกโหมดหนึ่งสำหรับตัวนี้นะ ก็ จะเป็นการกลายร่างเป็นร่างยักษ์นั่นเองผมขอเรียกว่าร่างยักษ์แล้วกันก็เงื่อนไขคือต้องแบบผมเป็นโหมดสีเขียวก่อน เป็นโหมดสีเขียวนะก็อันนี้เราต้องเลือดน้อย โอเคทีมงานตีเลยฮะทีมงานตีเลย โอเค81อ่ะ8โอเคแล้วก็ทำการให้กดสีเขียวแล้วกด X ค้างนะครับนะเฮ้ยตัวตีทะลุตัวตีทะลุตัวตีทะลุไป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  ไม่ได้บอก แต่ X อันเนี้ยบางครั้งมันจะมีตัวที่เป็นตัวที่ตีและทะลุ แต่ถ้าไม่ทะลุจะเป็นอย่างนี้ นี่เรียกผมขอเรียกว่าร่างยักษ์ละกันนะ ก็ skill มีอะไรบ้างก็จะสับสนหน่อยถ้ากด E จะเป็นการปล่อยมือข้างขวา Q ข้างซ้ายอย่างนี้เป็นถ้ากด E กับ Q เป็นอย่างเงี้ย <laughs> ถ้ากด E ปุ๊บสมมติเราเอามือไปอยู่ตรงนี้เราก็สามารถเอาเมาส์ลากได้แล้วก็คลิกซ้ายเงียบ ลากขึ้นมาแล้วก็ถ้าเป็นข้างนี้ให้กด X ถ้าเป็นข้างสีแดงให้กด X แล้วก็จะ <laughs> ใช่มันตายเลยแล้วก็ถ้าเป็นตัว Q ก็จับเหมือนกันคลิกซ้ายฟึบแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว Z ตายเหมือนกันแต่ข้อเสียของร่างยักษ์ก็คือเลือดเราจะลดเรื่อยๆเห็นไหมทุกคนเลือดเราจะลดแบบลดเรื่อยๆถ้าเรามันมีสิทธิ์เราจะตายได้แบบมากเราจะตายได้แบบ รวยนะแต่ถ้าเรามีคนฮิวอย่างเงี้ยเรามีคนฮิวเรื่อยๆแล้วก็ จะใช้ตัวนี้ได้อย่างต่อเนื่องเช่นสมมติเราเห็นไหมเราลงเหมือนไส้ใครเห็นไหม เมาส์ E มาจับอย่างงี้ไงแล้วก็ X <laughs> ตัวนี้โอเคแล้วก็น่าจะเป็น skill สุดท้ายของเจ้าตัว Gaster แล้วก็คือกด R ค้างจะเป็นการชาร์จเลเซอร์ทุกคนมันจะเป็นการชาร์จเลเซอร์อย่างนี้ แล้วก็ จีด เฮ้ยมันแรงมากเลยคนคือมันทะลุแล้วมันก็ตายคู่อย่างนี้เลย อย่างสมมุติเราเป็นเหมือนส้มยิงเงี้ยนะเหมือนสมมติซะสองคนก็แบบ คุยอยู่เพื่อนวันนี้ทำอะไรอยู่วันนี้ทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยแบบเข้าเกมมาแล้วแบบเพื่อนคุยกันไงแล้วแบบสมมติมี sniper อย่างเงี้ยกด R ค้างเงี้ยแล้วก็ยีดเลเซอร์โน <laughs> แต่ว่าตัว R นั้นจะทำให้เลือดเราลดเยอะ มากๆลดเยอะแบบลดแบบจัดๆ <laughs> โอเคแล้วก็ผมใกล้ตายแล้วคนผมอีกนิดเดียวจะตายแล้วละ โอเคก็สำหรับการรีวิวแกเจ้า Gaster ในคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะถ้าชอบเลยจะกด like subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะก็คลิปหน้าจะเป็น Stand ตัวอะไรนั้นก็รอติดตามนะก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ